ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel นะครับ วันนี้เรามาถ่ายร้านนะครับ OK Goldfish นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ สอง สอง สาม สาม แปด นะครับเรามาดูปลาสวยงามที่ร้านว่ามีปลาทองชนิดใดบ้างนะครับ ครับ สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ เรามาชมปลาฮอดาสั้นหน้าร้านเลยนะครับ สวยมาก อันนี้เป็นสั้นนะฮอสวยมากสั้นในการริวกินเลย อันนี้เริ่มต้นราคาเท่าไหร่ครับพี่
อยู่สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ โอเคครับสวยมากเนี่ยว่าน่ารักเลย ต้นนี้อะไรครับพี่ ฮอกระดา
ตัวนี้เป็นฮอฮอยากครับผม
หางยาว ฮอยักษ์หางยาวนะครับ เริ่มต้นกี่บาทครับอันนี้
ตัวนี้ขายอยู่ตัวละหกร้อย
หกร้อยนะครับ สายปลาทองมุ้งมิ้งนี่ชอบแน่ ต่อมาตู้ต่อมาครับ โอ้โห น้ำใสปลาสวยนะครับ อ่า ตู้ต่อมาครับ ตู้นี้ครับพี่ ตู้นี้เป็นดิวกินใช่ไหม ดิวกินห้าสีอย่างเงี้ยนะครับ เริ่มต้นที่เท่าไหร่
อยู่แปดร้อยครับผมตัวละแปดร้อย
แปดร้อยนะครับพี่ตัวละแปดร้อย ดิวกินห้าสีนะสวยนะแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาทั้งมุมนี้นะครับ ตู้ประธานของร้านเลยนะฮะ สวยมาก ปลานี่มาจากโชกุนฟาร์มนะครับ จังหวัดราชบุรีนะครับ โหดูสวย ตู้นี้เป็นฮออรันดาป่ะครับ
ฮอนดาครับผมตรงสั้นเหมือนกันครับ
ครับผม เป็นทรงสั้นนะ
เริ่ม เริ่มต้นอยู่ที่พันห้าร้อยบาทถึงสามพันห้าครับผม
เริ่มต้นราคาตามนี้เลยที่เขาเขียนไว้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย แล้วแต่ตัวนะ แต่ตัวราคาไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ฟอร์มเลย โอ้สวยนะ นี่ดูตัวนี้ดิ ออรันดาสั้นนะครับ สวย เป็นยักษ์ด้วยป่ะฮะ
ไม่ยักครับผมกลางๆครับ
กลางๆนะ แต่ตัวใหญ่นะฮะ
ในเต็มที่ก็อยู่ประมาณแปดถึงเก้านิ้วครับ
นี่โอเคครับ ต่อมาตู้ต่อมาครับ อันนี้
เป็นลายเสือครับผม
เป็นออรันดาลายเสือนะ คล้ายๆห้าสีแต่เป็นลายเสือนะครับ อย่างนี้เริ่มต้นตัวเท่าไหร่ครับพี่
นี่ขายอยู่หน้าร้านตัวละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ โอ้สวยแล้วลายเสือ ตู้ต่อมาครับพี่อ่าอันนี้ อันนี้เป็นอะไรครับออนดา
แล้วก็น้ำครับผม
ออนดากลางแต่เป็นทรงสั้น
กลาง ตรงสั้นนะครับ
อ่าโอเคครับน่ารักตุ้ยนุ้ยนะคือปกติออนดาจะหางยาวแต่นี่คือน่ารักตุ้ยนุ้ยเลยอ่ะ
มีหางยาวอยู่สองตัว
จะมีหางยาวอยู่สองตัวตัวนี้กับตัวนี้นะดู คนไทยบีดเก่งมากทำให้เป็นสั้นน่ะ สั้นตุ้ยนุ้ยขึ้นน่ารักขึ้นนะครับ ถ้าซื้อเป็นคู่ คู่หนึ่งหนึ่งพันหกร้อย หนึ่งและหนึ่งพันแปดร้อยคืออะไรครับพี่
เป็นตัวสีแดงนะครับ
อ๋อตัวสีแดงนะ
แล้วถ้าสามพันเป็นลายเสือข้างในครับผม
หนึ่งพันแปดร้อยเป็นสีแดงอย่างนี้ อย่างนี้
ครับผมเป็นคู่ครับ
ถ้าถ้าสามพันลายเสือด้านนี้นะอย่างนี้
ครับผมตัวหางยาวครับ
ตัวหางยาวนะ
ลายเสือ
โอเคอันนี้สามพันนะ
คู่ละสามพัน
คู่ละสามพันนะครับ ตู้นี้จะขายเป็นคู่ใช่ไหม
ครับผมเฉพาะตัวเดียวนะครับ
อ๋อแล้วถ้าเดี่ยวเท่าไหร่ฮะ
ถ้าขายเดียวอยู่ตกคือตัวนี้จะตกอยู่ตัวละ เก้าร้อย
อ๋อถ้าเดี่ยวตัวนี้เก้าร้อยนะครับโอเคครับ แล้วถ้าตัวเล็กอ้วนสั้นอะไรเนี้ย
ตัวนี้ตัวนี้จะอยู่สองพันครับผมพวกนี้
สองพันนะ
ตัวละตัวละสองพันครับ
อ๋อถ้าอย่างนี้สองพันนะสีแปลกดีสีแบบคาริโกะเลยอ่ะนี่ด้วย น่ารักนะตัวเนี้ย
ตัวนั้นวุ้นลงทาง
วุ้นโหวุ้นสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้สองพันนะครับ หน้าเป็นสิงห์หุ่นเป็นสิงห์แต่หางเป็นออนดาโอ้ไม่ธรรมดานะ สวยมาก อ่าโชว์โชว์หน้าหน่อยสิ หน้าเขาสวยอะ เนี่ยโหอ้วนน่ารักด้วยเห็นป่ะโหมีวุ้นตรงคางด้วย โหสวยจริงๆนะเนี่ย ตู้ต่อมาครับผมอันนี้เป็นสิงห์นะครับ สิงห์ปนกับออนดานะครับหกร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับอันนี้เป็นออนดาสามร้อยนะครับสีขาว สามร้อยบาทที่เขียนตามตู้ไว้ ต่อมาด้านนี้ครับพี่ ด้านนี้เป็นพวก ออสั้นรวมนะครับ อ่าตู้นี้มีราคาไงบ้างพี่
ก็มีอยู่แปดร้อยก็พันสองแล้วก็มีอยู่สองตัวตัวละสองพัน
โอเคครับก็จะมีแปดร้อยกับพันสอง
ตัวนี้ตัวนั้นจะราคาสามสามพัน
อ่าเดี๋ยวผมชี้ก่อนนะอ่ะตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่เนี่ย
ตัวนั้นอยู่สามพันตัว
สามพันนะ สามพันพอดากลางแล้วสีนี้แปลกๆอันนี้ก็สามพันนะครับอ่าโอเคครับ
ก็สามพันเหมือนกัน ครับผม
เนื้อสวย จากโชกุนฟาร์ม เลี้ยงปลาทองนี่น่ารักนะใส่มุ้งมิ้งน้ำใสๆเนี่ย เดี๋ยวก็ไปมุมต่อไปนะครับมุมนี้ อันนี้ผมเห็นราคามีหกร้อยกับแปดร้อยอันนี้ก็ออรันดาสั้นนะครับเป็นกลางใช่ไหมฮะ
ครับผมอรนากลางครับ
แต่ไซส์จะ ไซส์จะเล็กๆนิดนึงเล็กลงมานิดนึงนะครับ
ตัวนี้จะเป็นสามสีครับผม
สามสีด้วยสวยเลยนะครับ สามสี อ่านะครับ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมาครับตู้นี้อ่าตู้นี้เป็นสิงห์อะไรครับพี่ ปลาสิงห์ เป็นสิงห์ผสมป่ะ
เป็นผสมญี่ปุ่นไทยครับผม
โอเคครับผสมแล้วก็มีสิงห์ไทยสิงห์สยามตามมีตัวหนึ่งด้วย อันนี้ตู้นี้เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้จะมีหลายราคาครับผมเริ่มต้นอยู่หกร้อยถึงสามพันห้าครับ
เริ่มต้นอยู่ที่หกร้อยถึงสามพันห้าอ่ะเดี๋ยวผมชี้ตัวแดงตัวนี้ตัวนี้เท่าไหร่ฮะ
ตัว ตัวนั้นสามพันห้าครับ
สามพันห้าอ่ะตาถึงเลยนะชี้ตัวแพงด้วย อันนี้ก็สามห้าใช่ไหมฮะ
อันนั้นอยู่พันสองครับผมไม่แพง
พันสองนะโอเคอ๋อแต่นี่หัวแดง
ครับอยู่แพงอยู่ตัวเดียวหัวแดงครับ
แพงอยู่ตัวเดียวหัวแดงนะฮะอ่ะตัวนี้เท่าไหร่ครับหน้าหน้าบุญเยอะ
อันนั้นก็พันหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับผม
โอเคขอบคุณครับประมาณนี้นะฮะ สิง สิงผสมสวยนะ ตู้ต่อมาครับตู้นี้ ตู้นี้คือออนดานะฮะ
เออที่ขายปลา มีเขา
ราคามีสองร้อยกับสามร้อยนะ
โปรโมทร้านให้
เออฉันเอา ถุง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 เหนียวที่ไหน
นี่ครับเป็น ออนดาสั้นขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีหางยาวตัวหนึ่งด้วย นะครับเป็นห้าสี่หางยาวนะ
เออถุงให้คุณปลาที่ขายปลา
อันนี้ก็สั้นนะฮะ
โอเคตอนนี้เสร็จแล้ว ที่ขายไปก่อนนะครับ
ครับผมครับ
ขออนุญาตไปแพ็คปลาให้ลูกค้า
ได้ครับครับ
ขายไปตอนแรกพี่
อ่าประมาณนี้นะครับ
เพราะปลาร้านนี้จะขายออกต่างประเทศนะครับ
โอเคครับ อ่านะครับ ฝากกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับ ครับสวัสดีครับ ปลาทองสวยงามเลยนะ ร้าน OK GOLDFISH นะครับ ครับบ๊ายบาย